หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ คือเรื่องซีสต์ในรังไข่ อยากมีลูก มีลูกได้เลยหรือเปล่า หรือว่าต้องผ่าตัดไหม ต้องทำยังไงก่อนหรือเปล่า ส่วนในส่วนซีสต์ของรังไข่ ก่อนอื่นเลยอะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้ในเรื่องของซีสต์ในรังไข่ เรามาดูก่อนว่ารังไข่ที่ปกติ รังไข่หน้าตาปกติเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวหมอมีรูปให้ดูนะคะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นรังไข่เวลาที่เราอัลตราซาวด์นะคะ นี่เป็นตัวมดลูกแหละ นี่รังไข่ข้างข้างขวาค่ะ รังไข่ข้างซ้าย อันนี้เป็นตอนต้นของรอบเดือนนะคะ ตัวนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ย อันนี้คือตัวถุงไข่ คือตัวฟองไข่ใบเล็กๆนั่นเองนะคะ ทีนี้ในรอบปกติของทั่วๆไปของรอบประจำเดือนของคุณผู้หญิงเองอะค่ะ ตอนแรกฟองไข่ก็จะเป็นฟองเล็กๆ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ในช่วงกึ่งกลางรอบเดือน ฟองไข่ก็จะโตขึ้นมาหนึ่งใบในรอบธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมีไข่ตก แล้วหลังจากนั้นไอ้ตัวถุงที่ไข่ตกอันนี้เนี่ยค่ะ บางครั้งก็จะมีเลือดออก แล้วก็ถ้าหากว่ามีอสุจิเข้ามาเจอกับไข่ปฏิสนธิกันที่ท่อนำไข่ หลังจากนั้นก็จะไปเคลื่อนตัวแบ่งตัวไปฝังตัวในโพรงมดลูกค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีในส่วนของการฝังตัวเกิดขึ้นนะคะ ผนังมดลูกก็จะลอกออกกลายไปเป็นประจำเดือน แล้วตัวรังไข่เราอะก็จะมีการฟื้นฟูตัวเอง ตัวถุงไข่ที่เคยมีเลือดออกในนั้น ตัวถุงไข่ที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยประมาณสองเซนอันนั้นก็จะค่อยๆเล็กลงค่ะ ทีนี้ในสภาวะบางอย่างนะคะ รังไข่อาจจะมีซีสต์เราต้องมาดูก่อนนะคะว่าซีสต์นั้นเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ กดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้หมอเลยนะคะ ส่งคำถามเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ ตอนแรกตั้งต้นเลยอ่ะตัวตัวรังไข่เราอ่ะให้ดูอีกรอบนึงนะคะ รังไข่จะแบบนี้ เห็นชัดไหมคะ รังไข่ก็จะเป็น วงใหญ่ๆอันนี้นะคะ แล้วก็ตัวฟองไข่ก็จะเป็นกลมๆเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ทีนี้ถ้าหากว่าตัวหน้าตาของซีสต์ซีสต์ที่เราเห็นจะเป็นยังไง เดี๋ยวไว้หมอหารูปให้ดูนะคะ อ่า อันนี้ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวซีสต์ในรังไข่ของเรา เห็นไหมคะ ตัวเนื้อรังไข่อาจจะอยู่ถึงประมาณตรงนี้ เดี๋ยวเทียบกับตัวรูปรังไข่ที่เป็นปกตินะคะ ตัวนี้ค่ะ ข้างนี้จะเป็นรังไข่ที่เป็นปกติ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวซีสต์ที่มีขึ้นมานะคะ ซึ่งในลักษณะของซีสต์อันนี้จะเห็นว่าตัวซีสต์เนี่ยเขาเป็นถุงน้ำ เป็นน้ำดำๆธรรมดา ตัวในเวลาลักษณะอัลตราซาวด์ที่เห็นสีดำๆแบบนี้ก็คือจะเป็นในลักษณะของ น้ำที่อยู่ข้างในค่ะ คือถ้าหน้าตาแบบนี้ขนาดประมาณสองเส้นแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นตัวฟองไข่ที่เขาโตขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าคนที่ยังไม่เคยทำอัลตราซาวด์มาก่อนเลย แล้วเห็นแบบนี้เราก็แนะนำว่าอาจจะติดตามดูก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงกึ่งกลางรอบเดือนแล้วเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของตัวฟองไข่ของเรานั่นเอง แล้วก็ในบางครั้งค่ะ ฟองไข่ที่ไข่ตกไปแล้ว แล้วก็มีเลือดออกนะคะ เขาก็จะให้ลักษณะของเลือดออกได้เหมือนกันเนาะ ถ้าเป็นเป็นแบบนี้ ในตัวอัลตราซาวด์เวลาเราเห็นตัวถุงถุงซิสถุงไข่ที่เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีในลักษณะของ content ขาวๆที่อยู่ข้างใน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวซิสที่มันมีเลือดออก ซึ่งในลักษณะของเลือดออกอันนี้เนี่ยก็จะแยกสองอย่างคือเป็นถุงไข่ตกในช่วงแรกที่มีเลือดออกไปแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นอาการแรกเริ่มหรือว่าเป็นลักษณะแรกเริ่มที่เราเห็นในส่วนของช็อกโกแลตซิสหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าในอัลตราซาวด์มันเป็นแบบดูเป็นขาวๆใหญ่ๆอยู่ข้างใน อันนี้เนี่ยก็จะดูเป็นลักษณะของคล้ายๆกับการมีเลือดออกในตัวรังไข่มากกว่าเนาะ แต่ถ้าเป็นช็อกโกแลตซิสเราก็จำเป็นจะต้องทำการรักษาต่อไป ทีนี้ ถ้าหากว่าในส่วนของคนที่มีเลือดออกในถุงไข่ อันนี้ยังไม่จำเป็นต้องให้การรักษาอะไรค่ะ ยังไม่จำเป็นต้องในส่วนของการใช้ยาฮอร์โมนอะไรเลย บางครั้งเราติดตามดูขนาดต่อมานะคะ เราติดตามดูประมาณสองสัปดาห์ค่ะ เราก็จะพบว่า ตัว ซีสต์อันนั้นเนี่ยมันจะยุบหายไปในกรณีของการตกไข่แล้วมีเลือดออกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวช็อกโกแลตซีสต์ค่ะ ถ้าเราติดตามต่อไปอ่ะเขาก็ไม่มันไม่ค่อยยุบลงเองค่ะ ทุกครั้งสำหรับตัวช็อกโกแลตซีสต์ที่เวลามีเลือดออก เวลามีประจำเดือนเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเลือดออกในตัวถุงซีสต์ในรังไข่ด้วย เพราะว่ามันก็คือเป็นตัวเยื่อบุโพรงมดลูกที่มันไปอยู่ในตัวรังไข่นั่นเอง มันก็มีโอกาสที่ว่าช็อกโกแลตซีสต์นั้นเนี่ยจะโตขึ้นทีนี้ถ้าในซีสต์ที่เราเจอบ่อยๆเลยตัวแรกที่หมอจะพูดนะคะ นอกเหนือจากตัวซีสต์ที่มันเป็นเลือดออกตามปกติของร่างกายไปแล้วเนี่ยค่ะ อันนั้นเนี่ยก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงตามปกติตามธรรมชาติของคุณผู้หญิง แต่ถ้าตัวช็อกโกแลตซีสต์อยากมีลูกนะคะ ช็อกโกแลตซีสต์อยากมีลูกถามว่าทำยังไงได้บ้าง เราอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆว่าตัวช็อกโกแลตซีสต์ค่ะ ถ้าทั่วๆไปแล้วอ่ะคุณหมอจะให้ยาฮอร์โมนเพื่อให้ตัวรังไข่เราอ่ะมันไม่ทำงานมันหยุดทำงานพอไม่มีประจำเดือนมันก็จะไม่มีเลือดออกนั่นเอง ตัวซีสต์เราก็จะไม่โตขึ้น แล้วก็ซีสต์เราก็จะยุบลงได้ด้วยนั่นเอง ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าอยากมีลูกล่ะคะ ในกรณีของช็อกโกแลตซีสต์ ช็อกโกแลตซีสต์อยากมีลูกเนี่ยยาฮอร์โมนจะใช้ไม่ได้นะคะสำหรับการยาฮอร์โมนของตัวช็อกโกแลตซีสต์ที่เราใช้มันจะเป็นโดสที่ค่อนข้างสูงทีเดียวหรืออย่างน้อยๆเลยอ่ะมันก็จะมีฤทธิ์เท่าเทียบเท่ากับการคุมกำเนิดก็คือทำให้ไม่มีไข่โตไม่มีไข่ตกเพราะฉะนั้นก็จะไม่ท้อง ถ้าหากว่าตัวช็อกโกแลตซีสต์เองขนาดไม่โตมาก สองถึงสาม เซน อันนี้เนี่ยสามารถที่จะตั้งท้องได้นะคะ แต่ว่าข้อเสียของช็อกโกแลตซีสต์ค่ะ บางครั้ง เขาจะมีพังผืด คนที่รู้ตัวว่ามีช็อกโกแลตซีสต์แล้วอยากมีลูกนะคะ ก็ควรจะตรวจดูว่าท่อนำไข่เนี่ยมันตันหรือเปล่านะคะ นอกเหนือจากการตรวจปัจจัยอื่นๆด้วยเนาะ ตรวจคุณผู้ชายแล้วถ้าพบว่าปกติ คุณผู้หญิงเองถ้าอยากมีลูกโดยธรรมชาติ ถ้าเป็นช็อกโกแลตซีสต์อยู่ควรจะตรวจดูว่าท่อนำไข่ตันไหม เพราะว่าตัวช็อกโกแลตซีสต์เองมันจะมีพังผืดไปรัดท่อนำไข่ทำให้ท่อนำไข่ตันนั่นเองค่ะ แต่ถ้าขนาดที่มันโตมากๆอ่ะเกินแปดเซนเกินหกเซนขึ้นไป อันนี้ก็แนะนำว่าควรจะผ่าตัดก่อน แล้วก็วิธีการผ่าตัดในคนที่อยากมีลูกก็คือว่าจะเป็นเลาะเอาถุงซีสต์ออก แต่ว่าการเลาะเอาถุงซีสต์ออกในส่วนของช็อกโกแลตซีสต์ค่ะ มันไม่ได้ทำให้โรคมันหายขาดไปเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็เพราะว่า บางครั้งตำแหน่งอื่นนะคะ มันอาจจะมีรอยโรคอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันยังไม่โตขึ้นมานั่นเอง มันก็อาจจะทำให้ในส่วนของซีสต์ทีหลังมันโตขึ้นมาได้นะคะอ่าอย่างแรกเนาะเป็นซีสต์ที่เกิดจากเลือดออกจากการตกไข่ตามปกติ ซีสต์อันที่สองที่เจอได้บ่อยๆ คือเรื่องของตัวช็อกโกแลตซีสต์นะคะ อันที่สามค่ะที่หมอจะพูดถึงก็คือว่าในส่วนของซีสต์ที่เป็นเรียกว่า dermoid cyst ค่ะ ตัว dermoid cyst หรือ เป็นตัวซีสต์ในรังไข่ เดี๋ยวหารูปแบบหนึ่งที่เป็นลักษณะของในส่วนของถุงน้ำนะคะ เป็นในซีสต์นั้นเนี่ยก็อาจจะมีในส่วนของมีคนมาก่อกวนข้างหน้าค่ะ ในลักษณะของซีสต์ที่เราอัลตราซาวด์เห็นเราก็พอจะบอกได้นะคะ ก็เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดู ตัว รังไข่ปกติคืออันนี้นะคะ ทีนี้ตัวซีสต์อันนี้ค่ะ กลมๆนี้ทั้งหมดนี้เลยอ่ะคือซีสต์ของรังไข่ ในส่วนของขาวๆเส้นๆที่เห็นอันนี้เนี่ยคือในส่วนที่เป็นในเรียกว่า dermoid cyst ลักษณะขาวๆเส้นๆที่เห็นอันนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของผม แล้วก็ก้อนขาวๆที่เห็นอันนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นในลักษณะของตัวตัวก้อนไขมันในรังไข่นั่นเองค่ะ ก็คือว่าในตัวลักษณะของไขมันในรังไข่อะค่ะ เราก็จะเห็นได้เป็น แบบนี้ค่ะ อ่า อันนี้ อันนี้นะคะ จะเป็นเห็นขาวๆเวอร์ๆขึ้นมาแบบนี้ คือถ้าในลักษณะของอัลตราซาวด์ถ้าคนที่อัลตราซาวด์ที่ตรวจอัลตราซาวด์แล้วเจอลักษณะของซีสต์บ่อยๆ มันก็พอจะแยกได้ค่ะว่าซีสต์อันเนี้ยต้นกำเนิดมันจะเป็นจากอะไร เป็นจากเลือดออก หรือว่าเป็นผม เป็นไขมันที่เรียกว่าเป็น dermoid cyst ตัวนี้เนี่ยมันเป็น เป็นเนื้อเรียกว่าอะไร เป็นซีสต์แต่ไม่ใช่เนื้อร้าย ไม่ใช่มะเร็งค่ะ ลักษณะอัลตราซาวด์บางอย่างมันบอกได้ค่ะ อันนี้ก็มีลูกได้นะคะ ถ้ามันโตมากก็อาจจะต้องผ่าตัดก่อน ตัว dermoid cyst ใช้ยาไม่ยุบค่ะ ไม่ว่าจะยาฮอร์โมนหรือไม่ฮอร์โมนก็ตามนะคะ ทีนี้ในส่วนของซีสต์อย่างต่อมานะคะ ถ้าหากว่าในลักษณะของซีสต์อันนั้นเนี่ยตรวจแล้วยังแยกไม่ได้ค่ะว่ามีความสงสัยในการที่จะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่านะคะ เอ่ออันนี้เนี่ยยังยังไม่แนะนำให้มีลูกยังไม่แนะนำให้กระตุ้นไข่เนาะเราควรจะตรวจให้ชัดเจนประเมินให้ชัดเจนก่อนบางครั้งนะคะการตรวจครั้งแรกหมอก็ยังสรุปไม่ได้ค่ะว่าเอ๊ะซิสอันนี้เนี่ยเขาเกิดจากสาเหตุอะไร บางครั้งมันต้องอาศัยการติดตามนะคะ ก็อย่างเช่นลักษณะของซิสที่สงสัยว่าเอออันนี้น่าจะเป็นเนื้อร้ายก็คือว่าในตัวซิสนั้นเนี่ยมันมี ผนังกั้นแบ่งเยอะๆมีส่วนที่เป็นทั้งส่วนที่เป็นของเหลวเป็นน้ำหรือว่าบางส่วนอันนั้นเนี่ยมันเป็นเนื้อตันเนื้อแข็งๆอันนี้เนี่ยหน้าตาดูไม่ดีละหรือว่ามีน้ำในช่องท้องร่วมด้วยอันนี้ค่ะก็เป็นปัจจัยที่ชวนให้คิดว่าอันนั้นเนี่ยไม่น่าจะใช่เนื้อดีนะคะ มีหน้าตาของซิสบางอย่างที่อยากจะให้ดูอ่าอย่างเช่น เอ่อ อันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะในลักษณะอันนี้เนี่ยอันนี้คือตัวฟองไข่นะคะเวลาเรากระตุ้นไข่อันนี้เนี่ยเป็นซีสที่ดูแล้วโอเคเป็นลักษณะของช็อกโกแลตซีสมันต้องเห็นบ่อยๆเจอบ่อยๆค่ะทีนี้ถ้าช็อกโกแลตซีสอันนี้เนี่ยขนาดมันก็ประมาณ สองจุดแปด สอง เซนกว่าๆสามเซนอันนี้เนี่ยดูตำแหน่งแล้วมันไม่ได้ขวางการเก็บไข่ไม่ได้ขวางตำแหน่งที่เข็มเราจะเข้ามาดูดฟองไข่เพราะฉะนั้นในรายนี้เนี่ยหมอไม่ได้ให้ยาฮอร์โมนก่อนแล้วก็ไม่ได้ผ่าตัดก่อนเพราะว่าฟองไข่เขามีไม่เยอะการไปผ่าตัดมันก็อาจจะทำให้ตัวตัวเนื้อรังไข่อ่ะมันเหลือน้อยลงด้วยค่ะเพราะฉะนั้นในรายนี้เนี่ยเราก็กระตุ้นไข่ไปเลยค่ะแล้วก็สามารถเก็บไข่ได้นะคะ อันที่คนจะพูดบ่อยๆซิสในตัวมดลูกล่ะคะหมอในตัวซิสมันคือถุงน้ำค่ะในตัวมดลูกเรามันไม่ค่อยเกิดเป็นถุงน้ำอะค่ะมันไม่เป็นถ้าในลักษณะอันนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของตัวเนื้องอกมดลูกซะมากกว่าค่ะ ในลักษณะอันนี้เนี่ยที่จะเทียบกันให้ดูนะคะ อ่าอย่างเช่น อันนี้เป็น ตัวรังไข่เวลาเราอัลตราซาวด์อ่ะภาพ real time ที่เวลาเราดูมันจะแตกต่างจากเฉพาะภาพนิ่งอันนี้อันนี้จะเป็นตัวมดลูกค่ะที่เห็นในอันนี้เป็นก้อนเป็นตัวเนื้องอกมดลูกซึ่งก็จะต้องแจ้งหมอให้ชัดเจนเนาะเป็นเนื้องอกมดลูกที่แบบเป็นไมโอมาที่เจอกันบ่อยๆไม่ใช่ซิสในมดลูกค่ะในมดลูกมันจะเป็นเนื้อแข็งๆมันจะเป็นก้อนค่ะเราก็จะเรียกว่าเป็นเนื้องอกมดลูกในตัวรังไข่ส่วนมากก็จะเป็นถุงน้ำมากกว่าซิสในรังไข่ที่เป็นแบบเนื้อแข็งๆแบบนี้ก็มีค่ะแต่ว่าก็จะน้อยกว่า ทีนี้ถามว่าในคนที่มีซีสแล้วอยากมีลูกก็ขึ้นอยู่กับว่า ในสาเหตุที่ตรวจในเรื่องของซีสแล้วเนี่ย สงสัยว่าจะเป็นอะไรนะคะถ้าหากว่าเป็นสงสัยว่าเอ๊ะเป็นเลือดออกเป็นถุงน้ำเป็นที่มีเลือดออกในตัวรังไข่อันนี้เนี่ยเราก็จะ อาจจะถ้ามันใหญ่มากก็อาจจะทานยาคุม หรือว่าอาจจะไม่ต้องทานยาเลยเลยค่ะ แล้วก็นัดมาติดตามดูหลังจากไข่ตกไปแล้ว หลังจากสองอาทิตย์ หรือว่าตอนที่ประจำเดือนมาเราก็มาดูใหม่ ส่วนมากแล้วอะค่ะ ตัวซีสที่เกิดจากการมีเลือดออกจากไข่ตกเขาก็จะยุบไปค่ะ ภายในช่วงประมาณสองสัปดาห์เนาะ ถ้าเป็น dermoid cyst ตัวนี้เนี่ยที่แบบอัลตราซาวด์แล้วเจอลักษณะที่สงสัย dermoid ก็คือว่า อันนั้นเนี่ยจะใช้ยาไม่ได้ค่ะ ตัวยาไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ได้ทำให้ก้อนยุบไปนะคะ ก็แนะนำจะเป็นในเรื่องของการผ่าตัดหรือการติดตามดูอาการมากกว่า ถ้าเป็นช็อกโกแลตซีสแล้วอยากมีลูกก็จะขึ้นอยู่กับขนาด หรือขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราอยากจะมีลูกนะคะ ช็อกโกแลตซีสถ้าอยากมีลูกไม่ว่ายังไงก็ตาม เราก็จะยังไม่ใช้ฮอร์โมนเนาะ เพราะว่าฮอร์โมนมันก็จะไปกดการทำงานของรังไข่แล้วก็ไม่ท้องอะค่ะ ท้องธรรมชาติแล้วก็ไม่ท้อง ถ้าอยากมีลูกโดยธรรมชาติในคนที่เป็นช็อกโกแลตซีสเราก็แนะนำให้ตรวจประเมินในส่วนของท่อนำไข่ก่อนว่าท่อนำไข่ไม่ตันนั่นเองเนาะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการอยากมีลูกนะคะ ต้องประเมินให้ได้ก่อนว่าซีสนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็งหรือเปล่านะคะ มาดูคำถามกันไปบางส่วนก่อนนะคะ